เรามาทำน้ำมันมะพร้าวกันดีกว่า เข้าหน้าหนาวแล้ว นี่เลย เราใช้กะทิกล่องนี่แหละ แล้วก็ได้ใสๆอย่างนี้ อยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไง มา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  ไปดูกันเลย เราใช้กะทิกล่องนี่แหละ เป็นกะทิกล่อง แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ คั้นสด เขาจะบอกไว้เลย แล้วเราเทแล้วอะไรแล้วเราดูแล้ว ไม่มีส่วนผสมของแป้งนอนก้นในกล่องด้วย ทีนี้มันก็เป็นหัวกะทิเลยเนาะ เพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำ เราก็ตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ช่วงแรกเนี่ยเราก็จะใช้ไฟแรงหน่อย พอเขาเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ไฟเบาๆ อ่ะ มาเคี่ยวกันเลยครับ จัดไป เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เดือด แล้วก็คนเป็นระยะระยะไปก็เดือดก็ปล่อยแล้ว งวดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ อันนี้ไฟอ่อนแล้ว กะทิก็จะงวดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ น้ำมันเขาก็จะเริ่มแตกตัวออกมาเรื่อยๆแล้ว เนี่ยค่ะ ปล่อยให้เดือดอย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวติดกระทะเลย เราก็จะค่อยๆแตกน้ำมัน นี่เราจะพยายามทำให้เป็นน้ำมันแบบใสๆให้มัน เพราะว่าการทำ อันนี้เขาก็เริ่มข้นขึ้นแล้วก็เริ่มแตกน้ำมันละ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องเฝ้าดูกันหน่อย เขาก็จะค่อยๆแตกมันขึ้นไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ไม่เกินชั่วโมงแน่นอน ระยะเวลาทำนี่ก็ไม่เกินชั่วโมงนะ บอกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ได้กลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวมาเลย เหมือนขนมเลย นี่เรามาดูความใสกันเลยนะคะ ดูใส ถ้าเคี่ยวนานมันก็จะออกเหลืองอะนะคะ ทีนี้เราก็อยากได้ใสๆ ก็จะใช้เคี่ยวอีกนิดหน่อย อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอ เนี่ยเราจะใส่ถ้วยวางทิ้งไว้ให้เขาแยกชั้นน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ แยกชั้นน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราเอาชั้นบนเนี้ยไปกรองผ่านกระชอน ก็จะได้น้ำมันใสอย่างนี้เลย นี่ค่ะ น้ำมันนี้เราเอาไปทำ เอ่อ ทากันผิวแตกหน้าหนาวนี้ได้เลย อีกส่วนหนึ่งของเราเราจะเอาไปทำสบู่ค่ะเป็นสารตั้งต้นในสบู่ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ